ที่จังหวัดลำปาง นี่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะมีคนงานสามคนลงไปวางท่อปรากฏว่าดินมันถล่มลงมาทับค่ะคุณผู้ชม ดินถล่มทับคนงานบริเวณถนนสายหนึ่งศูนย์สี่สามบ้านแม่ทานศพปราบที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง สามคน คนหนึ่งเนี่ยไหวตัวทันแล้วก็วิ่งขึ้นมานะคะแต่อีกสองคนเนี่ยไม่ทันถูกดินทับบริเวณช่วงล่างค่ะ
คนงานขุดขุดบริเวณเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บนะคะคนหนึ่งโดนที่ขาคนหนึ่งทับที่เอว โอ้โห พอมันสงบเนี่ยคนงานที่เหลือเขาต้องใช้วิธีช่วยกันขุดดินแล้วก็เอาขึ้นมาเอาตัวส่งโรงพยาบาลฟังเสียงหัวหน้าคนงานนะคะ
ตอนนี้ขึ้นมาได้ทั้งสองคนแล้วเนาะ
ระวังกันอยู่พอดี เอ่อตอนลงมานะกะลบแต่มันลบบัตันถ้าบัดลบก็คงจะนักกว่านี้
ช่วงถนนแล้วครับ
อ่าเป็นช่วงถนนซึ่งมันชุ่มน้ำดินมันชุ่มน้ำเพราะว่าตอนตอนเกิดอุทกภัยนั่นท่อตรงเนี้ยมันตันดินน้ำก็เลยมาขังไว้ก็เลยทำให้ดินตรงเนี้ยชุ่มน้ำพอดีเอามาวางท่อวางท่อเพื่อจะให้น้ำผ่านไปบ่นักแต่ไรนะพอดีเขาก็ลบตันพอดีเขาระวังตัวอยู่แล้วก็ดินลงมาก็วิ่งออกทันหนีทัน
เป็นเป็นคนงาน
เป็นคนงานเป็นคนงานทั้ง
คือจุดนี้เนี่ยพี่ไก่ตอนที่น้ำท่วมที่ลำปางอ่ะ
ครับ
รอบล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นจุดที่น้ำท่วมหนัก
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยท่อกับถนนเนี่ยค่ะเขาก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะทีนี้คาดว่าดินเนี่ยมันคงตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แหละที่น้ำท่วม
ครับ
พอมีการขุดเอาท่อลึกประมาณสักเกือบสามเมตรเนี่ยเอาท่อไปวางมันก็เลยเกิดแบบสไลด์ตัวลงมาโอ้ย
อืม
เคราะห์ดีจริงๆ